สวัสดีครับ พามาติดตามดู การติดตั้งรั้วตะข่ายนะครับ ของ รั้วคาวบอยอำเภอคูเมือง ก็ติดตั้ง
เนี่ยครับครับ มา ตอนนี้
นี่จะออกไง นี่ครับ นี่ที่สนามฟุตบอล อำเภอนางรองครับผมตั้งรั้วตะข่าย ใช้เวลา เกือบ1 วันครับผมที่ติดตั้ง เครื่องต่อ ของเรามีทั้งรั้วตะข่ายรั้วลวดหนามรั้วคาวบอยนะครับผม มีเพจเข้าไปดูในเพจได้นะครับผมเพจรั้วคาวบอยคูเมือง ตอนนี้กำลังไล่เก็บงานครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับในเบอร์ 0967388236 นะครับผม ครับเสาหลัก ตอกสมอครับ ตอกลงไป 85 เซนครับผมแล้วตอกสมอ ไม่มีล้มครับผมถ้าล้มก็รับประกันครับรับประกันการติดตั้งครับผม รับประกันการติดตั้ง10 ปีครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผม ทั้งช่อง YouTube รั้วคาวบอยอำเภอคูเมืองและ เพจ ของรั้วคาวบอยคูเมืองนะครับ ครับ ขอบคุณครับผม